เปิดวาร์ปดาวรุ่งดวงใหม่ช่องสาม สำหรับมิ้นท์ รัฐรวี เอื้อกูลวรารัตน์ ในตอนนี้เธอกำลังมีละครเรื่องคือเธอที่กำลังออนแอร์ให้ได้รับชมทุกวันพุธพฤหัส โดยบทบาทเรื่องนั้นสาวมิ้นท์เล่นเป็นแฟนใหม่ของมาริโอ สาวมิ้นท์เกิดวันที่ 9 กันยายน 2541 เป็นคนจังหวัดนครราชสีมา มีพี่น้อง 3 คน เป็นคนที่สอง มีพี่ชายหนึ่งน้องชายหนึ่ง จบการศึกษาปริญญาตรีที่คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง และบริหารธุรกิจสาขาวิชาการตลาด ม.รังสิต และเป็นนักกีฬาแบดมินตันประจำจังหวัด ได้ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า เข้าวงการจากถ่ายโฆษณา มีผลงานละครเรื่องแรก ข้ามสีทันดร รับบทเป็นนารา ต่อมากับละครด้ายแดง รับบทเป็นหลิงหลิง และละครพราวมุก รับบทเป็นน้ำเพชร มีภาพยนตร์เรื่องแรก คลาสสิกแองเจิล จดหมายสายฝน ร่มวิเศษ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ไทยรีเมคจากภาพยนตร์รักในตำนานของเกาหลี ฉายเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2563